ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ข้าพเจ้านางวรัชยานันท์เจียมเกตตำแหน่งครูกศน.ตำบลบ้านพร้าวขอรายงานผลการปฏิบัติงานของกศน.ตำบลบ้านพร้าวครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางวรัชยานันท์เจียมเกตเกิดเมื่อวันที่สองตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบเจ็ด ปี เริ่มปฏิบัติงานตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูกศน.ตำบลประจำตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก รวมระยะเวลาการปฏิบัติงาน สิบ ปี สอง เดือน ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจบจากโรงเรียนนครไทย ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ระดับปริญญาตรีจบสาขาบริหารธุรกิจ การตลาด จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามกศน.ตำบลบ้านพร้าวอยู่ห่างจากกศน.อำเภอนครไทยประมาณ หก กิโลเมตร ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านป่าซ่าน ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ทำเนียบบุคลากร กศน.ตำบลบ้านพร้าวประกอบด้วยนางบุญเตือนหมีดงผู้อำนวยการ กศน.อำเภอนครไทย นางสุคนวดีพุกเพชรครูอาสาสมัครและนางวรัชยานันท์เจียมเกตครูกศน.ตำบลบ้านพร้าวตัวชี้วัดที่หนึ่งจำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลบ้านพร้าวได้มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบันครบถ้วน มีข้อมูลสถานที่ตั้งลักษณะพื้นที่ พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากรชื่อและเบอร์โทรติดต่อหัวหน้ากศน.ตำบล มีลิงก์เว็บไซต์ แฟนเพจ ข้อมูลสาธารณูปโภค โทรทัศน์ อุปกรณ์สำนักงาน และมีการรายงานข้อมูลในฐานระบบข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ วิเคราะห์ข้อมูลบริบทของชุมชนปัญหาความต้องการของชุมชนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนำข้อมูลที่ได้มาศึกษารวบรวมไว้จัดทำโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาตามบริบทและความจำเป็น กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้จัดทำแผนปฏิบัติการที่มีความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นดำเนินการเสร็จตามเวลาที่กำหนด โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการของชุมชนและภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติงานกศน.ตำบลบ้านพร้าวจัดทำแผนปฏิบัติการในระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส และรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ้านพร้าวมีจำนวนนักศึกษาในความรับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนดคือมีนักศึกษาจำนวน สี่สิบ คน มีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปกศน.ตำบลบ้านพร้าวมีร้อยละของผู้เข้าสอบทุกระดับจำนวนที่ลงทะเบียนเรียนในระดับนั้นๆ เฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ นักศึกษากศน.ตำบลบ้านพร้าวที่รับผิดชอบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการบันทึกผลการติดตามผู้เรียนและรายงานผลการติดตามให้ผู้บริหารทราบ มีการจัดทำบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและครูมีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา ได้จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่น มีการทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และยังมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สี่ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลบ้านพร้าว มีผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สี่ คน จากผู้ลงทะเบียนจำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหก ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบ้านพร้าว มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาบังคับจำนวน สี่สิบ คน มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบจำนวน สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าศูนย์ ของผู้เข้าสอบ ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลบ้านพร้าว มีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชาบังคับจำนวน สี่สิบ คน มีนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป จำนวน ยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบ้านพร้าวมีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย สี่ กิจกรรมและเกินกว่าเป้าหมายมากกว่า สี่ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การศึกษาพัฒนาอาชีพ จัดกิจกรรมรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป จำนวนหนึ่งหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้าจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ สิบ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบ คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบห้า คน จัดกิจกรรมรูปแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจจำนวน ห้า หลักสูตร ดังนี้ หลักสูตรการทำสาคูไส้หมูจำนวน สาม ชั่วโมง ณ บ้านเลขที่ สองร้อย หมู่ ห้า ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หลักสูตรการทำกล้วยกวนจำนวน ห้า ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรจำนวน สาม ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หลักสูตรการทำน้ำพริกปลาดุกฟูจำนวน สาม ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ สาม ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก หลักสูตรการทำหมี่กรอบสามรสจำนวน สาม ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ สาม ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานจำนวน สามสิบ คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน ห้า ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลหนองกระท้าว หมู่ ยี่สิบเจ็ด บ้านชายทุ่ง ตำบลหนองกระท้าว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สอง คน ผลการดำเนินงานจำนวน สี่ คน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมพัฒนาสังคมและชุมชนการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจำนวน ห้า ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลนครไทย หมู่ เก้า บ้านหนองลาน ตำบลนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน หนึ่ง คน ผลการดำเนินงานจำนวน สอง คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้ติดตามผู้ที่จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ทั้ง สี่ กิจกรรม คือ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พบว่าผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้คือ ต่อยอดอาชีพเดิมจำนวน สี่ คน สร้างรายได้จำนวน แปด คน ประกอบอาชีพใหม่จำนวน หนึ่ง คน เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้จำนวน สามสิบ คน พัฒนาตนเองและครอบครัวจำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ทั้ง สี่ กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลบ้านพร้าว มีจำนวนผู้รับบริการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลมีผลการดำเนินงานจำนวน หกสิบเจ็ด คน บ้านหนังสือชุมชนมีผลการดำเนินงานจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดมีผลการดำเนินงานจำนวน สี่สิบสาม คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆมีผลการดำเนินงานจำนวน เจ็ดสิบแปด คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาและประชาชนโดยมีรายละเอียดดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการอ่านเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน คิว อาร์ Code ส่งเสริมการอ่านผ่านอีบุ๊ก กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมสาระน่ารู้กับบ้านหนังสือชุมชน อ่านหนังสือออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code กิจกรรมการอ่านออนไลน์สำหรับประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันรักการอ่าน สอง เมษายน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้เข้าร่วมโครงการกิจกรรมกับเครือข่ายดังนี้ ร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลบ้านพร้าววันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดบ้านป่าซ่าน ตำบลบ้านพร้าว งานประเพณีปักธงชัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานพระบรมราชาอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิต ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดบ้านพร้าว ตำบลบ้านพร้าว ร่วมงานวันเด็กแห่งชาติวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลานพระบรมราชาอนุสาวรีย์พ่อขุนศรีอินทราทิต ประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาตำบลวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพร้าว ประชุมชี้แจงการดำเนินงานกิจกรรมตามโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นประจำอำเภอนครไทย เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบ้านพร้าว ตำบลบ้านพร้าว ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนและโครงการสำคัญประจำปี มีผลการดำเนินงาน สิบ รายการดังนี้ หนึ่ง โครงการอบรมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ สอง โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ สาม โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สี่ โครงการคลังความรู้ กศน. ห้า โครงการอาสาสมัคร กศน. หก โครงการส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล เจ็ด โครงการสำรวจทำเนียบคลังปัญญาผู้สูงอายุ แปด โครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ เก้า โครงการสถานศึกษาสีขาว สิบ โครงการกีฬากศน.เกม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice กศน.ตำบลบ้านพร้าว ได้ดำเนินงานในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice เรื่อง Everywhere is Learning Take for Quality Non-Formal Education by ไลน์ โอ เอ ทุกที่คือการเรียนรู้เพื่อคุณภาพการศึกษาด้วย ไลน์ โอ เอ โดยมีการกำหนดแผนการดำเนินงานชัดเจน นำแผนการดำเนินงานไปสู่การปฏิบัติ มีสรุปผลเป็นรูปเล่ม มีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์กศน.ตำบล แฟนเพจกศน.ตำบล และกลุ่มไลน์เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถนำไปปรับใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลสำหรับผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีผลการดำเนินงาน ยี่สิบเอ็ด รายการดังนี้ หนึ่ง ผู้ช่วยงานนโยบายและแผนงาน สอง รับผิดชอบศูนย์ดิจิทัลชุมชน สาม โครงการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายปฏิคมในงานประเพณีปักธงชัยและงานกาชาดอำเภอนครไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า รับผิดชอบมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานรับผิดชอบประเด็นการพิจารณาที่ หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งจุดหก หก โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด ประชุมชี้แจงการเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษานอกระบบตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เก้า การประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินคุณภาพทางการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิบ การเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศนห้าขุนศึกเกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด ประชุมการจัดทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายวิชาเลือกเสรี สิบสอง โครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสาม โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนฐานความรู้ค่ายทักษะชีวิตภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบสี่โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนักศึกษากศน.นครไทยห่างไกลยาเสพติด สิบห้า โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจิตอาสาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยเหลือพื้นฐาน สิบหก โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอบรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน สิบเจ็ด โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนค่ายวิชาการฐานความรู้วิชาภาษาอังกฤษและวิชาคณิตศาสตร์ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า สิบแปด ร่วมฟังและร่วมแสดงความคิดเห็นที่มีต่อร่างกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สิบเก้า การรับสมัครอาสาสมัคร กระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบ การสำรวจทำเนียบคลังปัญญาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบเอ็ด โครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบลกิจกรรมที่สองอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยตำบลณศูนย์ประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นอำเภอนครไทย